นี้จบลงอย่างไร3 ยกแดงโตโน่ชูวัฒนะ สุดก็ออดบนเวทีเลยเสือ
มาดูนะครับคู่นี้3ยกนะครับแฟนหมัดมวยครับมาดูยกแรกมุมแดงโตโน่ศูนย์กีฬาบ้านหว้านนะครับส่วนทางฝั่งมุมน้ำเงินพงนาคาโรงเรียนกีฬานครพนมคู่นี้การันตีความสนุกให้กับแฟนบอลมวยของเรา 2,000 บาทนะครับเอาละครับมาดูว่ามวยใหม่ๆรุ่นไอแอดรุ่นพิมพ์นิยม23 กิโลคู่นี้
โอ้คู่เสือคู่นี้แบบคือยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ยังไม่เคยพบกันมา
โอ้โหยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับท่านอาจารย์สมใจหรืออดีตนักมวยเก่านะครับไตรภพโสภณสวัสดิ์นะครับให้เก็บข้อมูลนะครับให้กับแฟนมวยประกอบในการชมนะครับในคู่นี้มาดูจังหวะของโตโน่พยายามเล่นใน มีโหนด้วยนะครับ
โอ้โหคู่นี้รับรองสู้กันถึงฎีกาครับครูเสือ
ครับผม
ถึงฎีกาแน่นอน
อาจารย์สมใจครับ เอาละครับพงนาคาต้องเปิดเกมเดินเข้าไปแล้วโอ้เบิ้ลมา2แข้งสำหรับโตโน่ ดูจังหวะนี้ เรียกได้ว่าพยายามโหนด้วยกันนะครับ เป็นมวยคนละกาดพงนาคานี่เป็นมวยซ้ายดูจังหวะแรกแข้ง กรรมการภูมินันท์กรโสภา
ครูเสือ ลายนี้พงนาคาลายนี้ถอยหลังจนหกล้มนะ
โอ้โหดูนะครับอย่างที่อาจารย์สมใจบอกนะครับพงนาคาประเภทเดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียว ดูทีขวาสกัดแล้วมีหมัดถางเข้าไปดูจังหวะจับในมีศอกปักเหมือนกันนะครับพงนาคาโตโน่จะเอาตัวรอดได้อย่างไรจังหวะนี้ กรรมการภูมินันท์กรโสภาแยกดันน้ำมวยมากลางเวที ดูจังหวะของโตโน่อู้สายของพงนาคาจับและจะคืนขวาลูกนี้ไม่โดนสำหรับพงนาคา ดูจังหวะออกจังหวะนี้ขวางแข้งขวาแล่งซ้ายโตโน่พยายามดักแข้งขวาสวยเหมือนกัน ยกแรกแค่นั้นนะครับ ทีมงานของทั้งสองฝั่ง ฝั่งนักมวยนะครับออกอาวุธนะครับโดยกรรมการผู้มีนั้น เอาละครับแลกแข้งกันจังหวะนี้เบิ้ลมาสองแข้งดูจังหวะหักเทไหมโอ้ เอาละครับตอนนี้แฟนมวยนี่ออกอาวุธกันหรือยัง ผมนะคะวางแข้งซ้ายขวา โตโน่ว่าไงรอดักแข้งขวา มองแล้วนึกแล้วขวา พับล่างมาจังหวะเหลี่ยมจะเตะลูกนี้ คู่นี้นี่ หมัดเท้าเข่าศอกออกกันสนุกนะครับแฟนมวยดูจังหวะนี้ดูจังหวะโอ้โห เข้าหลุดเข้าหลวมยังได้เหมือนกันสำหรับพงนาคา ฝั่งโตโน่นี่รออยู่นะครับหมดยกที่
วันนี้มา สู้กับ ลูกสร้างของอาจารย์แชมป์ จบลงอย่างไร3 ยก มาดูอันที่สอง โตโน่เบียดเข้าหา วางแข้งยังเวทด้วย ประสานแข้งนะ บนเวทีเลย
เอามาดูนะครับยกนี้ยกที่สองโอ้จังหวะของโตโน่ศูนย์กีฬาบ้านหว้านนะครับ ยังคงทำงานได้ดีอยู่แต่ไม่สนนะครับพงนาคาโรงเรียนกีฬาอบจนครพนมพยายามเดินแต่จังหวะนี้โอ้โห ทีมงานคารมหนองกรุงศรีนี่ต้องมาเชียร์ที่มุมแล้วนะครับเอาคู่นี้ แฟนมวยว่าไงมองต่างมุมหรือเปล่า วันนี้ยุทธมองต่างมุมโปรโมเตอร์ชื่อดังก็มาส่องเหมือนกันนะครับเอาแล้วครับดูจังหวะโหน จังหวะของพงนาคาจะตี
ดูในนั้นใครชัดเจนกว่ากันนะเสือ
ครับผม
วางแข้งแล้ว เดินยศมา เดินยศบัง ยังไม่ชัดเจนเอามาไปสู้กันไปกลางเวทีบนเวทีเลยเสือ
ดูจังหวะนี้ของโตโน่ ยังคงรอโต้ พงนาคาไม่ผลเดินมาวางแข้งซ้าย เอาละครับจบไม่ห่างคนนี้ความขยันของพงนาคากับความรอดักจังหวะของทางฝั่งโตโน่โอ้โห ขอบคุณทีมงานกองเชียร์หัวหน้าคณะทั้งสองฝั่งต่อยไปด้วยวางแผนแก้เกมกันด้วย ดูจังหวะของโตโน่ โอ้ วางแข้งขวาดักพงนาคาไม่สนรัดในแล้วจะตีได้ไหมพยายามไล่เข่ากันอยู่จังหวะนี้เหลี่ยมนี้ ออกอาวุธกันสนุกเหลือเกินนะครับยกนี้ยกที่สองแค่นั้น แข้งซ้ายตัดพืชนะครับแข้งขวาของพงนาคา ดูจังหวะนี้โตโน่ขอโทษ
ศาสตร์ศิลป์อาวุธนั้นไม่ธรรมดาเสือนะ
ใช่ครับโอ้แข้งขวาของโตโน่ เดินมาพงนาคาเอาหมัดมาจ้อข้างบิดเหลี่ยมนี้
ลูกเรียน
พยายามจะเร่งอยู่นะครับพงนาคา แต่จังหวะนี้โตโน่ เดินเข้าไปพงนาคาวางแข้งซ้าย โตโน่พยายามวางแข้งขวาโต้ วางแข้งขวา จังหวะเร่ง พงนาคา ผ่อนออกมาบ้างแล้ววันนี้เดินเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งรัดในเหลี่ยมนี้โอ้โห ป๋าโดมครับเห็นการออกอาวุธมวยคู่นี้เป็นยังไงครับ
โอ้ก็ถือว่าไม่ธรรมดารถเดรถโตฮะ ก็ถือว่าศิลปศาสตร์ศิลป์นักมวยนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยฮะ เป็นมวยที่อนาคตไกล ผมทำนายไว้เลยคู่นี้ไม่ว่าจะเป็นเด่นราคาหรือโตโน่มีโอกาสเล่นด้วยกันนะ ถ้าไม่ลดละความพยายาม เห็นแล้วการออกอาวุธศาสตร์ศิลป์ของมวยจบแล้วนะ
หมดยกที่สอง
แล้วพี่เลี้ยงก็ทำเวลาลงจากเวทีคู่ต่อยกต่อไปนี้ยกสุดท้ายแล้วนะลูกนะ โตโน่ แล้วก็นครพนมน้ำเงิน สูงสูงโลกก็จับยาเลยเป็นยุทธศาสตร์อาจขุนพันธ์มานครพนมน้ำเงินอุดรธานีแดงมาอันสุดท้ายแล้วลูกออกมาออกลูก เวลาจะชนะมา ลูกนี้เสียหลักหลุดออกของเด่นราคามาโตโน่คุมมาไม่อันสุดท้ายแล้วลูกออกได้ออกเลย ดูใครทำก่อนใครออกลูกมากกว่ากันชัดเจนกว่ากัน จะปล่อยมือปล่อยมือมาสู้กันไม่กลางเวทีสับเลยมาโตโน่เอาแข้งแรกแข้งแรกสลับเด่นราคาล็อกหนึ่งมา อยู่ด้านล่างแล้วโตโน่มาเด่นราคานครพนม ดู ใครจะแข็งกันแน่ อันสุดท้ายแล้วลูกออกมาเลยล็อกหนึ่งมา แทงด้วยเข่าซ้ายของเด่นราคามาโตโน่ ยังสะบันเกยังเสมอกัน ดูใครออกกันเร็วกว่ากัน ใครได้มา แทงเจอแทงเอาละคุณมาฉันก็ไป เด่นราคาก็วางสองดอกโตโน่ก็คืนยังเบิดอยู่ไม่ชัดเจนนะมา วางแข้งเอามาล็อกเด่นราคาแม่โตโน่ก็ยกบังขึ้นมา เอาไม่สู้กันไม่กลางเวทีอันสุดท้ายแล้วลูก ไม่ไฟถอยไปแน่นอนเด่นราคามีแข้งซ้ายขวาสลับโตโน่ก็โต้เหมือนกัน คุณมาฉันก็ไปเอาให้ชัดเจนแล้วลูก อันสุดท้ายแล้วจบลงอย่างไร เด่นราคาวางแข้งได้ดอกหนึ่งโตโน่ โตมัน ล็อกมา ต่างฝ่ายต่างแทงได้คนละดอกออกคนละอย่าง เอาละศึกยังไม่สงบจะเพิ่งรักศึกต้องหา คุณดูแข้งฉันดูเข่า เขย่ากันมาเอาละต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วมา เด่นนาคา ยกมาวางแข้งซ้ายของโตโน่แข้งขวายังเวิร์ดอยู่หันสุดท้ายแล้วออกได้ออกเลยลูกเอาละหมัดแรกแข้งท่านผู้ชมจับตาชมดู ดูใครออกได้ชัดเจนกว่ากันจะมาดิ เบียดก็หาอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย เอาละมีโอกาสมั่นใจแล้วไม่ว่าจะเป็นเด่นนาคาหรือโตโน่ สายเลือดทายาทของอดีตนักมวยดังทั้งคู่เลย โลกนี้ ไม่ชัดเจนนะ คุณก็ได้ฉันก็ได้จบลงมอบ